สวัสดีค่ะ อีสานบ้านนาพาเฮ็ดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว จะฝ่าเบื่อกันเด้อ อันจะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเจเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องเว้ามากมายเนาะพี่น้องเนาะ คลิปมันจะหลายจ้ะ ไปเบิ่งเลยค่ะ เราจะไปเฮ็ดอันน้ำซุปก่อนเนาะจ้ะ จ้ะ น้ำซุป เฮาต้มน้ำซุปนะจ๊ะเนี่ย อันนี้คือเดือดแล้วเนาะจ้ะ แล้วเฮาจะใส่เครื่อง นี่ค่ะ มีเครื่องเทศ เครื่องเทศมีไอ้เครื่องเทศก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ซื้อมาเป็นแผง เทใส่โลดจวกค่ะ เฮาจะใส่เกลือนำจักหน่อยจ้ะ เฮาจะใส่ซอสฝาเขียวนำเนาะจ้ะพี่น้อง ซอสปรุงรสเนาะค่ะ เดี๋ยวจ้ะ เฮาจะใส่ผงนัว อันนี้ผงซุป ผงนัวเจนะจ๊ะ ผงซุปผักเจ ใส่ลงมาเลยค่ะพี่น้อง สองช้อนสามช้อนก็ใส่ไป สูตรบ่ตายโตจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาจะเจียวแบบแห้งๆ สิละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะได้หอมๆ เจียวเป็นสีเหลืองทองแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือว่าเขาสุกแล้วนะจ๊ะเนี่ย จ้ะ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยไปจ้ะ ลูกชิ้นพริกไทยดำ เราจะใส่หมูยอลงไปนำค่ะพี่น้อง หมูยอเจ จะมาต้มเส้นกันแล้วค่ะ ลวกเส้นเลยจ้ะพี่น้อง ลวกผักกับเส้น ลวกผักกับเส้นลงไปเลย นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเทใส่ถ้วยจวกเลย เราจะเอาน้ำซุปมาตั้งให้เดือด แล้วเราก็จะไปกินกันนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกัน ตักใส่แล้ว เราจะใส่ผักชี ใส่ผักชีลงไป ใส่หมู โปรตีนทอดกรอบลงไป ใส่น้ำตาล ปรุงตามชอบเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำส้มสายชู บ่ต้องหั่นพริกใส่ยาก ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ผู้มักกินส้ม กินส้มกินหวาน อันนี้บักพริกป่นจ้ะพี่น้อง อย่าใส่หลาย มันสิเผ็ด โอเคค่ะพี่น้อง มากินบัดนี้ นี่ค่ะ รสชาติแซ่บเสย มาค่ะพี่น้องจ้า มากินนำกัน จ้าพี่น้อง เฮาจะมีผักมากินกับนำนะจ๊ะเนาะ ผักจากสวนนะจ๊ะ มีผักกาดกับผักแข้ง แล้วก็มีหัวปลีที่กินไปแล้ว แล้วเมื่อวานนี้ก็เลยเอามากินต่อ มาจ้าพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อ จัดกล้อง ขากล้องก็บ่โอเคปานใดเนาะพี่น้อง โอ้ย มื้อใดก็กับภาคขากล้องนี่แหละ ซิม แซ่บ แซ่บแซ่บ มาเด้อ ผู้ใดกินก๋วยเตี๋ยวนำกันนะ ก๋วยเตี๋ยวเจเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กินได้อร่อยด้วย ผักแข้งเนี่ย คือมันสดดีจากต้นใหม่ๆ น่ะ แซ่บหวาน แคบหมู ไปแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้ว ไปลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะจ้ะ แซ่บ แซ่บอีหลี เฮ็ดกินเองอยู่บ้าน ถ้าบ้านเฮาอยู่ไกลร้านเจจั่งซี้พี่น้อง เฮาสามารถเฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้ เฮ็ดหม้อใหญ่ๆ ก๋วยเตี๋ยวเจ แซ่บจั่งซี้ค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆค่ะ FC ทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่เข้ามาเนาะจ้ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ให้พวกเจ้าร่ำๆรวยๆ มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือทาน ให้ได้ลูกหลานกตัญญูเนาะจ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย